สวัสดีครับแฟนๆตลอดเที่ยวทั่วไทยแล้วก็แฟนเพจตลอดชมโบราณนะครับ วันนี้ก็ ท่านเห็นหน้าแล้ว น่าจะทราบว่าท่านผู้ชมเห็นหน้า
ครับ
ก็คือครูแดง
ครับ
ครับสวัสดีครับครูแดงอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
ก็ต้องขอขอบคุณครูแดงนะครับที่ให้มาถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับแม่เหล่าวัวลาน
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งอยู่ด้านหลังนี่เรามีประมาณ20 กว่าตัวเนาะ
ครับ
ก็คือเป็นส่วนหนึ่งอะพูดง่ายเนาะ
ครับ
ไม่ได้มาเยี่ยมครูแดง คลิปแรกๆเนาะประมาณเกือบ2 ปีเลยเนาะครูแดงเนาะ
น่าจะฟา
ประมาณกว่า2 ปี
ได้ ครับ
แม่เหล่าที่อยู่ในคอกชุดนั้นไปไหนหมดครูแดง
ขายหมดแล้วครับ
ไปหมดแล้ว
ครับ
โอ้โหทยอยขายไปเรื่อย
ครับ
อ๋อชุดนี้ที่อยู่ด้านหลัง20 กว่าตัวนี่เป็นชุดใหม่หมดเลย
มีชุดใหม่ครับตอนนี้เป็นแม่ที่ดังที่สุดชุดนี้ก็คือแม่เคียวเมซอน
แม่เขียวอเมซอน
ครับ
อเมซอนเป็นวัวของท่านไหน
ของเสียคือ
เซเคอร์อยู่ที่ไหนกัน
ครับ อยู่เนี่ยไล่มาสางตันกงครับ
อ๋ออยู่ตานโกกับพูดง่ายอ๋อ
ครับครับครับ
ไอ้เขียวอเมซอนนี่เขาดังนานยัง
นี่ดังช่วงเนี่ยช่วงปีที่แล้วนี่ครับ
ช่วงปีที่แล้วเป็นวัวรุ่นไหนเป็น
ครับ ตอนนี้ก็ยังดังบัวเล็กครับบัวเล็ก
วัวเล็กใช่ไหมเขียวอเมซอน
ครับครับ ครับ
อ๋อแม่เขาอยู่ข้างในตรงนี้นะ
อยู่ครับ
ได้แม่ตัวนี้ได้มานานตัวนี้
ได้มาลังแย่เขียวเมซอนดังอะครับครับแล้วผมไปซื้อมา
ดังแล้วก็ ไปติดต่อเว้ยไปติดต่อขอซื้อมา
แล้วก็มามีลูกตวงนะครับก็ผมจะมีคนจองแล้วตอนนี้ตัวผู้
ตัวผู้
ครับ
อ๋อก็หมายความว่า มาอยู่นี่ปีอ่ะพูดง่ายปีหนึ่งเนาะ
ปีฟ้า
ปีป่า
ครับ
ลูกที่มีตัวหนึ่งก็คือคลอดที่นี่พ่อที่นี่
ข้อที่นี่ข้อที่นี่
อ๋อพ่อที่นี่
ครับเนี่ยมีคนมาจองเลยครับ
มีคนมาจองเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
คนที่ไหนมาจองบอกได้ไหม
คนเนี่ย
คนตะเพชรนี่นะ
บ้านแขครับ
อ๋อบ้านแคเนาะ
ครับไร่ประสางบ้านแข
อ๋อไร่ป่าซางบ้านแค
ครับ
นอกนั้นก็จะเป็นวัวที่ ออกมาตัวนี้ได้ออกมาจากเหล่าชุดใจ
เราที่ฟูงนะครับ
ที่ฝูงมาด้วยดึงออกมาด้วย
เอามาอนุบาลลูกเขาลูกเขาจองมาแล้วเนี่ยตัวผู้ไม่มีเรือสักตัว
นอกจากแม่ของเขียวเมซอนแล้วแม่ตัวอื่นมาที่ซื้อเข้าตัวนี้ที่อยู่ในนี้นะ
ก็มี ไม่มีแล้วครับเป็นแม่ที่ว่าลูกวิ่งแต่ว่าไม่ดังเป็นเกินไป
ลูกวิ่ง ก็คือใช้ได้อะเพื่อไงใช้ได้
ใช้ได้ ก็ขายลูกตวงเป็นแฟนมีอะไรเงี้ยมีแต่ว่า
มีใช่ไหม ก็คือ ดึงมาจากคอกใหญ่วะน่ะ
ครับครับ แต่ว่าไม่ดังอ่ะไม่ติดชาร์ตอ่ะแต่เคี้ยวเมซอนนี่มันติดชาร์ตแล้วครับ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 
ไม่ ติดชาร์จแล้วใช่ไหม โอเคโอเค นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็อย่างที่พูดเมื่อกี้ก็ไม่ได้มาเยี่ยมครูแดงเป็นสองปีเนาะ
ครับ
อย่างตอนนี้ก็ความเปลี่ยนแปลงในเรื่องแม่เหล่าวัวลานก็อย่างที่บอกก็มีเพิ่มมาตัวเดียว
ก็หมามันก็มีที่ว่าดังสุดละนอกนั้นในฟูมันก็มีลูกวิ่งอะไรเงี้ยครับครับครับ
เดี๋ยว ก็ ส่วนตัวอื่นก็
ธรรมดา
ธรรมดา
ไม่หือหายังไม่หือหา
ไม่ฮือหาเท่าไหร่ต่อไปได้กันนะ
ครับครับ
ส่วนพวกฝูงที่อยู่ตรงโน้นที่อยู่ไอ้เขื่อนที่อยู่หนองยะป้องตรงนั้น
อยู่ครับแกงกระจานครับผม
ก็อยู่ อ๋ออยู่แกงกระจานอยู่แกงกระจานอยู่แกงกระจาน
ครับครับ ครับครับ
ตัวนั้นจำนวนเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง
ตอนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นนี่แหละใกล้ๆ400แล้วครับ
โอ้ตอนนั้นน่ะ300มาถ่ายตอนนั้นน่ะ
เขาผมค่ายไปปีที่แล้ววัน
แม่ได้ขายออกไหม
ไปเป็นร้อยนะ ก็ขายออกแค่
ขายมั่งพูดง่าย
ราคาตรงกันขาย
คือขายหมดอ่ะทั้งตัวมงตัวผู้ตัวเมียตัวผู้
ครับครับครับ ตรงกันขายให้คนซื้อชี้อย่างเดียว
อ
ชอบตัวไหนถ้าราคาตรงไม่นั่นแล้ว
ื ม ก็หมายความว่าท่านไหนที่สนใจอ่ะท่านไหนที่สนใจก็ มาชมที่คอกกูแดงอย่างที่บอกกันเนาะ
ใช่ครับ
มาชมได้เลยมาหาดูว่า
ก็
แม่ตัวไหนลูกตัวไหนดังๆก็
ใช่ใช่ ครับครับ
ราคาตรงกันก็ว่ากันไป
ครับครับใช่
ครับครับครับ เห็นบอกว่าครูแดงวันนี้จะพาไปชมแม่เหล่าโบราณที่อยู่ที่
ตชด
ตชด
ครับ
อ๋อห้วยท้ายช้างตรงนั้นน่ะอ๋อห้วยเอ๊ะเป็นเหล่าของใครครูแดง
ครับ มันก็เป็นไปจากภูมิพุ่มแล้วก็เป็นของท่านกำนันบินแล้วก็ไขวานป้ากอกอยู่รวมๆกันเจ้าเนี่ยครับครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเป็น เหล่าจากข้อครูแดงด้วยแล้วของกำนันบีน
ครับครับ ครับ
แล้วก็ไข่หวานปากกอกอ๋อประมาณกี่ตัวอยู่ตรงนั้นครับ
ครับ อยู่ด้วยกันทั้งหมดละ100 ฟาครับ
100 กว่าตัว
ครับครับ
อ๋อ โอเคตรงนี้เดี๋ยว ให้ครูแดงพาไปชม เขียวเมซอนแม่ของเขียวเมซอนก่อน
ได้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 ครับได้ครับได้ครับ
นะตรงนี้นะครับครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้ทางครูแดงพาไปชม แม่เหล่าวัวลานซึ่งอยู่ที่บ้านตรงนี้แล้วก็พาไปชมแม่ของเขียวเมซอนเนาะ เขียวเมซอน ครูแดง ตรงนี้ปล่อยกี่โมงปล่อยออกจากคอก
โอ้ยสุดแล้ว
แล้วแต่เวลา
นั่น ครับ
แล้วถ้าปล่อยเนี่ยใครเป็นคนดูแลถ้าครูแดงไปที่คอกใหญ่
อ๋อแล้วเนี่ยผมช็อตไฟไว้ครับ
อ๋อกั้นไว้
ครับ
อ๋อโอเค
ถึงไว้ประมาณ20 ไร่นะครับ
ประมาณ10 ไร่ก็กั้นให้เขากินหญ้านี่เนาะ
20 ได้20 ไร่ครับประมาณ 20 ไร่
อืม อันนี้เดี๋ยวครูแดงจะปลูกข้าวเมื่อไหร่ครับเนี่ย
เดี๋ยวทีนี้ก็ต้องฤดูกาลใหม่ครับเพราะว่าเขาไม่ให้ทำนาปังนะปีนี้
อ๋อก็ต้อง อ๋อแล้วอ๋อน้ำน้อยเหรอ
ครับนำแกงกาน้อย
อ๋อเขาบอกว่าฝนมันตกน้อยใช่ไหม
อ่า
ฝนตกน้อยเขาก็เลยให้งดงาปัง
ครับ
อืม เดี๋ยวครูแดงเดินนำดีกว่า
ครับครับ
ผมนำเนี่ยมันเขาจะตกใจ ในจำนวนประมาณ20 กว่าตัวนี่
ลูกเขาจองหมดแล้วครับเนี่ย
ลูกในนี้จองหมดแล้วเหรอ
ครับลูกตัวผู้จองหมดครับ แล้วก็มีตัวเมียมีคนคอจองก็ผมก็ให้เป็นบางคนนะ
อืม ส่วนใหญ่ก็วงการคนจังหวัดไหนส่วนใหญ่ก็เพชรบุรีหรือว่า
นี่ละ
ทั่วไป
เพชรบุรีเมืองกาญลาดลีตัวผู้วะ
ทั่วเลยนะเนี่ย ตัวผู้ทั่วเลยใช่ไหม
ครับครับครับลาดตัวนี้ก็พวกลาดลีจองไอ้ด่างดำเนี่ย
อ๋อเนี่ย
ครับด่างดำนี่พวกลาดบุรีจองครับ
นะครับ
เนี่ยครับแม่เขียวเมสอน
ไอตัวที่อยู่ริมสุดเลยใช่ไหม
ริมสุดลูกกินนมครับ
อืม นะครับเดี๋ยวให้ดูแม่ของเขียวอเมซอน
ครับลูกกินนมหมดแล้วครับ
เข้าใกล้ได้แค่นี้ใช่ไหม
เข้าเดินเข้าไปก็ได้ครับ
เดี๋ยว ครูแดงเดินก่อนดีกว่า
มันจะออกเลยครับเดี๋ยว
อ๋อมันเดี๋ยวคงได้แค่นี้เนาะ
ไปตรงนี้เลย เนี่ย
นี่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยไปแล้ววิ่งไปแล้วนะ
ครับลูกตัวนู้นแล้วครับนะ
อ๋อนี่ลูกเขาจองไปแล้ว
ลูกมาใครจองไว้แล้วครับ 35,000
นี่ครับตัวเดินหลังสุดเนี่ยนะครับ
เอ๊ะตัวนู้นแม่แคล้วไม่
อ๋อเนี่ยตัวโน้นใช่ไหม
อยู่เบียดลูกเลยครับเบียดลูกเลยครับ
อ๋อตัวเบียดลูกอ๋อ นี่ครับ
ลูกกินนมมาครับแม่แคล้วเมซอน
เนี่ยมันลูกกำลังกินนมเลยครับเนี่ย
ครับมา
แม่ของเขียวเมซอนเนาะ
ครับ
ซึ่งกำลังเป็นวัวรุ่นเล็กเนาะเขียวเมซอน
ครับครับ
รุ่นเล็กอยู่
เป็นวัวที่ไม่มีไข่ไม่ค่อยยากให้ทับมาตอนนี้
เหรอ
ครับ เป็นบานอกครับ
บ่านอกใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อเขียวเมซอนนี่บ่านอกเหรอผมคิดว่าบ่ารอง
ครับครับบานอกครับ
บ่านอกใช่ไหม
ครับครับ
คุณแดงรู้ประวัติไอ้หมายถึงว่าผลการแข่งขันเขาไหมเขียวเมซอน
ผมก็ได้ยินข่าวมีแพ้คนเดียวแพ้ให้พวกทางในคนเดียวเขาตั้งขานใหญ่แพ้เสียตองคนเดียว
เออเออ เหรอ
ขานใหญ่ฟ้าแต่ก็ไล่สิบครับ
อืม
ถ้ารุ่นเดียวก็มันไม่มีใครให้ทับแล้วตอนเนี้ย
เหรอ
ครับ
ถ้ารุ่นเดียวกันนี่ก็กินยากพูดง่าย
ครับ
โอ้โหบานอกดิเนาะ
บ้านนอกครับ
โอ้ ราคาคงอัพนะราคา
ครับตอนนี้
เขาให้เท่าไหร่
เขาก็ให้กันลายแส้นะครับแต่จะคงไม่ขายครับเสียคือ
น่าจะ 2-3 แสนนะ
น่าจะเลยครับ
เลอะ4-5 แสนนะ
น่าจะไปขนุนแหละครับ
เพราะว่าวัวรุ่นเล็กเขาราคาสูงอ่ะ
ครับ
ยิ่งเป็นบ่านอกนี่เนาะคุณแดงเนาะ
เนี่ยน้องมันตัวผู้
แต่น้องตัวผู้จองแล้วนะครับเนี่ย
ครับ เขาจองเลยครับ 35,000
35,000ใช่ไหม
ครับครับ
เขารอไปจับอย่างเดียวใช่ไหม
เราจับสิ้นเดือนเนี่ยสิ้นมกราเนี่ยครับมาจับ
10 มกรามาจับเลย
ครับครับ
โอ้ทรงเขาก็ดีเนาะ อ๋อนี่แหละครับเนี่ยแม่ของเขียวเมซอน เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นวัวตัวที่ แม่ตัวนี้มีคนมาติดต่อที่เจ้าของเขาเยอะไหมกูแดง
เยอะครับ
เยอะเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
เยอะเหมือนกันแต่กูแดงเร็วกว่า
ก็ผมก็ซื้อแซนนะเขาลั่นแซนผมซื้อแซนนี่
<laughs> พูดง่าย
ครับครับ
พูดง่าย เห็นพูดง่ายเห็นมันมีผลงานนะพูดง่ายเราก็ไม่ได้เกี่ยงราคาพูดง่ายไม่เกี่ยงอ่ะซื้อตัดสินใจซื้อเลย
ครับ แม่เขาตัวนี้ผมขายให้สารวัตรยิ่งที่เป็นสารวัตรอยู่หนองโจ้ทะยางไปครับ
อ
เป็นตำรวจื
ม
แล้วเขาไปเกิดลูกตัวนี้แต่เขาขายคนอื่นไปแล้วผมตามเป็นหัวเราผมนี่แหละครับ
อืมอืม เหรอ
ครับ
อ๋อเหรอแม่ของที่นี่เป็นเหล่าของครูแดงเลยเหรอ
แม่เดอคอยตัวเนี้ย
เออเออแม่เด็กแม่
ครับผมขายให้สารวัตรยิ่งมา
เหรอ โอ้เหรอเป็นของครูแดงอยู่ที่นี่ก่อนนะไอ้แม่ตัวเนี้ย
ครับ ครับครับ เป็นของผมก่อน
โอ้
เขาเป็นตำรวจแล้วตอนหลังเราย้ายมาอยู่หนองโจกอะสารวัตรยิ่ง
ครับไปไปมามาคือเป็นเหล่าครูแดงอะพูดง่าย <laughs> เออเป็นเหล่าครูแดงอะมาจากข้อครูแดงแม่ของตัวเนี้ยแม่ของไอ้
เป็นเราครับใช่ ใช่ แถวเมซอน
คือไอ้เขียวเมซอนอ่ะ
ครับ แม่เดือผมค่ายไป
อืม ก็คือเป็นยายอะพูดง่ายๆเนาะยายของเขียวเมซอนอ่ะ
ครับครับ
เออเนาะ ตายตายกลับไปกลับมากลับมาอยู่ที่เก่าอะ นอกนั้นก็เป็นพวกที่ว่า ลูกมีผลงานนะเพื่อนเนาะ
พอได้ลูกพอได้ครับลูกมีผลงานเขาจองหมดแล้วครับลูกตัวผู้เนี่ยเป็นนี่เป็นชุด
เนี่ยครับ
แดงมอไก่อะไรเนี่ยครับ
เนี่ยตัวเล็กๆเลยครับเนี่ยจองหมดแล้วนะ
อีแดงเนี่ยเป็นเราไอแดงมอไก่เป็นน้องไอแดงมอไก่
ตัวไหนตัวไหน
ตัวแดงนะครับ
อ๋อตัวแดงนั่นนะ
แต่ลูกตัวแดงก็จองแล้วเหมือนกันลูก
อ๋อตัวแดงกันนะ
ครับเป็นน้องไอแดงมอไก่
ลูกตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับตัวแดงนะครับครับ
อ๋อที่อยู่ข้างกันเนี่ยนะที่อยู่ข้างหน้าเลยนะครับท่านผู้ชม
เขาจองแล้วครับ
นี่แหละครับ
ครับ
เนี่ยครับ เนี่ยนะ เนี่ยแม่ก็หันหน้าไปแล้ว
ครับครับ
เนี่ยนะ
จองหมดแล้วครับนู่นพวกบอมปล่อยจองไอ้นาคีตัวนั้น
เจาะ ไม่น่าขีดได้ขีดตัวเล็กเลย
ครับ ไปน้องไปดูสงครามเขาจองมาหลายปีแล้วได้ตัวผู้
อันนั้นก็น้องมาดูสงครามมันนะ
ครับ
อ๋อ
แต่ตัวนี้ผมขายไป20,000ผมซื้อกลับมา30,000นะ
ตัวไหนตัวไหน
ตัวหนวลน้อยที่นะที่เดินบังนี่ตัวเนี้ย
ที่สนตะพาย
ส่วนตะผายเนี่ยหันตูดมาเนี่ย
อ๋อหันเลยที่อยู่ริมสุด
หันหน้ามาเนี่ย
อ๋อตัวเล็กนี่นะ
นะครับ
เหรอ
ผมขายไป20,000นะ
เออ
แม่อยู่ที่ฟูงแหละแต่ว่าหนองอย่างเกินนี่ผมเห็นซ้อมเที่ยวเดียวผมซื้อกลับ30,000นะครับเนี่ย
ไอ้นี่ซื้อมาเป็นว่าพันหรือเป็นวัวลานเนี่ย
ผมจะเก็บไว้ทำพ่อผันแต่ซ้อมแล้ววิ่งดีจัด
อ๋อ ข้าจะ อ๋อขอลองไปซ้อมดูแล้ว
ลองแล้วครับ
ก็คือจะกะเอามาเป็นพ่อพันธุ์ที่เนี่ยพูดง่าย
ครับครับเป็นลูกหัวผมเป็นลูกไอ้แผลแต่แม่มันเนี่ยเป็นพี่สาวไว้ดู 3K แม่มันนะ
แม่เขามาดู 3K
เป็นแม่ไปดู 3K ผมขายไปแล้ว
อ๋อ
180,000 นี่เป็นลูกมันเนี่ยเป็นพี่สาวไว้ดู 3K แม่ขอให้หนวลน้อยเนี่ย
ครับครับครับโอ้ โหเนาะ เนี่ยใช่หมดเลยนะครับเนี่ยกำลังกินเนี่ยตัวผู้ตัวเมียแดง
ตัวนี้ตัวเมียครับ
ตัวเมียโอ้โหกำลังคลอดหรือมั้งเนี่ย
ขอดรายวันเลยครับผมเอามากลับมาจากเมืองกาญครับจับบ่อผอยมากลับมาจากบ่อผอยประมาณ50แม่
โอ้
มันแย่ อด
ครูแดงเอาไปให้บ่อพลอยที่บ่อพลอยก็มีเหรอ
ผมเอาไปจ้างเขาเลี้ยงอยู่ลอยฟ้านี่ผมเอากลับมาเรืออยู่นู่น
อ๋อเหรอ
บัวเรืออยู่นู่นสี่แม่แล้วก็ลูก
เหลือสี่แม่อ๋อ
เขาจองลูกไว้เดี๋ยวผมรอให้เขาจับลูกได้แล้วผมก็จะเอากลับหมดแล้ว
อ๋อก็จะช่วยกลับไปไว้
ครับมันแรงจัดครับ
ไว้ที่นี่หมดเลยเพื่อง่ายเอามารวมที่นี่หมด
ครับครับ ครับ
อ๋อ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมก็ไปเอามาขันรถ10 ล้อ
เหรอ
ครับ
โอ้
เหลืออยู่ 8-9 ตัว
ตอนนี้ก็ที่คอกใหญ่แล้วก็ครูแดงเลี้ยงกับลูกชายเหมือนเดิม
ครับ
ไม่ได้จ้างใครเนาะ
ตอนนี้จ้างครับผมได้ไปตอนนี้จะไปมาจ้างช่วยมาเดือนฟ้าเลยวะ
อ๋อนี่จ้างเลย อ๋อ
จ้างคนช่วยมาเลื่อนฟ้า
แต่มันวัว 400 กว่าตัวเขาไม่น้อยนะมันต้อง
ดูประมาณไกลอย่างถึง400หรือมั้ง
เกือบอะเกือบอะเกือบเกือบ
ครับเกือบ แต่ว่าหัวมันหนีด้วยกันทั้งหมดตก500แล้วครับอยู่ตกลงมัน
อืม แต่ตัวผู้นี่คลอดใหม่นะตัวผู้ตัวเมีย
ถอดไม้ครับตัวผู้
คลอดใหม่เนี่ยตัวผู้ใช่ไหม
ครับ
เออด่างสวยดีหน่อยเนาะ
เป็นเรามาจากโพหักตัวนี้
เออ นี่โพหักแม่นี่จากโพหักใช่ไหม
ครับครับครับ
อืมอืมอืม ก็ อย่างที่มองที่อยู่ตรงนี้นะ20 กว่าแม่นี่ก็ มีผลงานทุกตัวเนาะพวกนี้มีผลงานทุกตัว
ก็พอได้ลูกตัวผู้จองหมดเนี่ยมันติดจองหมดแล้วเนี่ย
เออ
ก็เอาหมาเลี้ยงให้มันใหญ่ๆหน่อยจับไว้
แล้วที่ อยู่คอกใหญ่คอกตัวนั้น
ก็ขนจองเกือบหมดเหมือนกันทีเนี้ย
ตัวผู้ตัวผู้ก็เยอะเหมือนกันใช่ไหม
ตัวผู้เยอะครับมันเกินประมาณ80อะไรมั้งตอนเนี้ย
อ๋อ เหรอ
ครับ
อู้
ได้แล้ว 80แล้ว
ตัวผู้ 80 กว่าตัวนะ
ไม่ถึงอะตัวผู้มั่งตัวเมียมั่ง
อ๋อประมาณคือลูกแอร์ประมาณ80 กว่าตัว
ครับครับตอนนี้เกินไปแล้ว80
ครับครับครับ โอ้เนาะ ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยข้อของครูแดงนะครับ
ครับครับเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ผมว่าขายไปเยอะปีแล้วผมขายไป
ขายไปเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณเป็นจำนวนเงินต้องมี2 ล้านฟาครับแล้วครับ
อู้ อู้
ขายแม่หวยเลย
อู้โอ้ยอดขายของเราครูแดงนี่
ขายไปเยอะ ได้
โอ้จะได้เลยครับท่านผู้ชม 2 ล้านกว่าบาท
เพราะว่าผมขายแม่ที่เขาชอบอะ
อื
ส่วนมาก
พูดง่ายถ้าใครสนใจแม่ไหนที่ดังๆเอาราคาตรงกันขายแค่นั้นเอง
ได้ ครับแต่นั้น
นะครับ
ราคาตรงกัน
ครับครับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ครูแดงพาไปชมที่ว่าที่ห้วยท่าช้างเนาะ
ครับ
ห้วยท่าช้าง
คอกลุงยาว
คอกลุงยาวนะครับ ก็เดี๋ยวท่านผู้
มือพากำนันวิน
นะครับแล้วก็เดี๋ยวท่านผู้ชมหลังจากที่ชมวัวเสร็จก็ ผมก็ได้นัดแนะกับทางลูกครูแดงนานแล้วนะครับ เรื่อง แต่ ครูแดงอยากให้ไปชิมลองชิมก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวของ ร้านเจ๊โป่งเนาะ
ครับ
ซึ่งเป็นภรรยาของครูแดงซึ่งอยู่ตรงแยกดอนจุฬานี่แหละครับ ผมก็ผัดท่านมาเป็นปีแล้วครับ <laughs> ก็ คือวันนี้ตั้งใจจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวแหละครับวันนี้ พอดีว่าคุยกับครูแดงว่ามีแม่เราเปลี่ยนแปลงเยอะก็เดี๋ยวมาชมแม่เราหน่อยก็แล้วกัน นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวไปชิมก๋วยเตี๋ยวของครูแดง นะครับ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ คิดว่าเด็ดอยู่แล้วใช่ไหมครูแดง เด็ดเด็ดเด็ดอยู่แล้วครับครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ พอได้
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ